วันที่ 17 มีนาคม 2566 รัฐบาลประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศส ใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญที่ทำให้รัฐบาลสามารถผ่านกฎหมายได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการลงคะแนนเสียง ซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสเปิดเผยว่า เป็นความพยายามยกระดับความเท่าเทียม และเพื่อการันตีสิทธิขั้นพื้นฐานด้านแรงงานที่ครอบคลุมให้ทุกอาชีพคือ การที่บุคคลเกิดก่อนปี 2518 สามารถเกษียณอายุได้เมื่ออายุ 62 ปี ขณะที่เนื้อหาทั้งหมดผ่านการอภิปรายและลงมติโดยวุฒิสภาแล้วเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งการอภิปรายในชั้นสภาล่างเพื่อให้แผนการได้รับการบัญญัติเป็นกฎหมายนั้น เป็นไปได้ด้วยความวุ่นวาย เนื่องจากฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีอลิซาเบธ บอนตัดสินใจใช้อำนาจตามมาตรา 49 ตามรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสที่ให้สิทธิรัฐบาลกลางในการผ่านร่างกฎหมายได้อย่างอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านการลงมติจากสภาดังกล่าว อย่างไรก็ตามจากแผนการนี้ทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ โดยสถานการณ์รุนแรงที่สุดที่กรุงปารีส มีผู้ถูกจับกุมมากกว่า 120 คน ขณะที่พันธมิตรสหภาพแรงงานหลายสาขาอาชีพ ประกาศเตรียมหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ร่วมกันอีกครั้งในวันที่ 23 มีนาคมนี้